มาต่อกันที่คลิปที่สองนะคะของฟิล์มเด็กจากช่องไม่ใช่ช่องสีรายการ EFM Fandom Live นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นชื่อคลิปอ่าปิ่นภักดิ์ละครคุณธรรม
เออลองไปดูสิ
ลองดูซิมันเป็นยังไง
เขาจะให้เล่นเกมอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออ
อยากได้ตัวมัดผมมัดผม
เออเออ
อ่าอยากได้ตัวมัดผม
โอ้
ไอ้ใส่ใส่ใช่เลยที่ใส่เสื้อสี
ยตรงจะด้วย
<laughs> ละครสั้นเป็นละครสั้นอย่าง
ดำอยากได้เลยอยากได้ตัว
อ่า
นี้ใช่ไหม
นี้เลย
เออนี่ของจริงนะเนี่ย เออเป็นไง
<laughs> อันนี้แค่ไฮไลท์ใช่ไหม
อะไรขนาดนั้นอะอะไรขนาดนั้นอะ
E F M Fandom Live
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันไหม ได้
ได้สิคะ
ชื่อเกมละครสั้นค่ะ เบกกี้รู้จักละครคุณธรรมปะ
ในใน
เหมือนเคยเห็น
ใช่จริงๆ
เมื่อกี้บอกเหมือนเคยเห็น
เขาจะเคยดูไหมนะ
เออ
เคยเห็นเคยเห็น
ฟีนนี่ไม่ต้องถาม
over
ใช่
ใช่
อะไรอย่างนั้น
เออละครสอนคน เออ แต่วันนี้เราจะเล่นละครปิ่นภักดิ์คุณธรรม
<laughs>
ชวนท่านหญิงอนินนะคะ กับคุณหญิงปิ่นเนี่ยมาเล่นละครสั้นตามโจทย์แล้วก็สถานการณ์ที่ได้รับนะ
ออกเป็นการเล่นเกม
อ๋อ
คะ
อืม
ก็ตาม inner ของแต่ละโจทย์ได้เลย
น่าดูเนาะ
<laughs> โอ้ยมาเล่นละคร
ฉากที่หนึ่งค่ะ
โอ้ยไว้อ่านไม่ทัน
อ๋อเราต้องเปิดอันนี้เหรอคะอ๋อเปิดด้วยกัน
มันอยู่ข้างหลังปะอ๋อแค่ช่วยใช่ไหม
โอ้ย
อะไรมีแค่นี้
ฉากดอกไม้วิเศษของเธอ
อืม
ในละครเนี่ยหญิงปิ่นแกะสลักแตงโมมา แล้วก็ฉากเนี้ยให้น้องฟรีนแกะสลักผลไม้เป็นรูปดอกไม้อะไรก็ได้หนึ่งดอก เล่นกับจินตนาการได้เลย แล้วก็มอบให้กับเบกกี้
อ๋อ
แล้วก็อธิบายให้น้องฟังว่าดอกนี้พิเศษยังไง แกะสลักดอกนี้ได้เพราะอะไร แล้วเบกก็รับดอกนี้ไป แล้วก็ตั้งชื่อให้น้องใหม่ด้วย
โอ้ยดูสิ
โอเคนะ โอเคอ่ะห้าสี่สามเริ่มค่ะ
ต้องเล่นแบบ overacting อ่ะ
เออ
นี่ค่ะเรากำลังแกะสลักนะคะ เป็นดอกไม้เมื่อกี้ค่ะที่หลุดออกจากกระโปรงหนูเอง
<laughs>
แกะสลักมาแล้ว
อื
โอ้ย
ม
มีเสียงนะ
ชื่อดอกว่า
ว่า
กุหลาบสีเขียวฉันให้เธอนะ
อะไร
โอ้
สวยเหลือเกิน
ย
ยังไม่เป็นความพิเศษเลย ถ้าเธอดมแล้ว
อืม
เธอจะไม่ป่วยสองวัน
อือหือ
แต่เธอห้ามทำเหี่ยวนะ แค่สองวันเองเหรอ
ถูก
ขอสักปีหนึ่งได้ไหมโอ้มันตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอบคุณค่ะ
ขำว่ะ
เราจะตั้งชื่อว่า อืม กุหลาบ Eternity โอ้ยแปลว่าอะไร
อือหืออินเตอร์ไปอีก
แปลว่าจะอยู่ตลอดไป
เออ
หอมไหมหอมไหมโอ้โหคุณธรรมจริงอันนี้เริ่มต้น
ฉากที่สองค่ะ รับไปค่ะ
อืม
ชื่อว่าฉากเอ๊ะหน้าคุ้นคุ้น
เอ๊ะหน้าคุ้นคุ้น
เอ๊ะหน้า yes สถานการณ์คือท่านหญิงอนินไปเจอคนหนึ่งหน้าเหมือนหญิงปิ่นมากๆรีบเข้าไปทักเลยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะ
อืม อืม
ไม่ใช่หญิงปิ่นแต่เป็นน้องฟรีน
อ่า
ฟรีนก็พยายามจะว่า เธอไม่ใช่นี่ผิดคนแล้ว
ชอบบทนี้อ่ะ
อ่า
แต่ท่านหญิงก็ไม่เชื่อดื้อดึงพยายามเค้นคำตอบว่าเธอโกหกนี่คือ
อ่า อ่
ชอบบทนี้
คนที่ฉันรู้จัก
า
ขอบคุณที่คนคนคิด
อ๋อ โอเคโอเค
แบบนี้
ตลกเนี่ย
เอ๊ะหน้าคุ้นคุ้น
อ่ะ
เริ่มค่ะ
Hi are you หญิงปิ่น คุณหญิงปิ่นไงคะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
จำผิดคนป่ะคะหญิงปิ่นไหน
อย่าไปยอม
คุณหญิงปิ่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะชื่อชื่อฟีนค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ คุณหญิงปิ่น
มาจากยุคไหนคะเนี่ย
ยุคปัจจุบัน
จริงหรือคะ
นี่ไงคะคุณหญิงปิ่น
โอ้ ไม่ใช่นะคะอันนี้ฟีนเองอะค่ะ
หรือว่าคุณปิ่นล้มแล้วเจ็บหัวหรือเปล่า เราไปโรงพยาบาลกันไหม
โอ้ย
ก็อาจจะใช่ค่ะพาไปหน่อย
อ่า อ่าโอเคไปโรงพยาบาล
อ๋อยอมเฉย
ยอม
โอ้ย
เอาไปต่อค่ะพี่สาวพี่ดาว
อะไรเนี่ย
การละครเวอร์
จดหมายซองนี้ถึงเธอคนเดียว
อ่า
อันนี้กู อันเนี้ยสมมุติว่าตอนเนี้ยพรีนกับเบคย้อนไปอยู่ในอดีต
ครับ
อ่า
ก็
โอ้ยเขียน
ฮะ
จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือ
จดหมายเหรอ
อืม
ว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย
อ่า
แล้วทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากแต่อยู่ห่างไกลกันสุดๆแล้วก็วันนี้อากาศหนาวหนาวเหงาเหงาๆทั้งคู่เลยเขียนจดหมายหากันสั้นๆ
อ่าฮะ
อยากเขียนถึงฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งว่าอะไรจงเขียนลงกระดาษแล้วเดี๋ยวจะให้แลกกันอ่านได้เลย
เขียนแบบอ่านออกเสียง
อุ้ยนี่น่ารัก อ่ะมอบจดหมายให้กันเลยค่ะ
ต้องเขียนชื่อน้องเหรอ
อ่า
ยังไม่ได้ถามอะไร
ถึงแล้ว ส่งส่งแบบอี
เออ
เอ็ม เอส
ส่งเลยส่ง
เลย
ถึงแล้วเหรอ
เลยเลย เดี๋ยวให้ใครอ่านก่อนนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือนี้
แล้วก็คุณปิ่นไง
อ๋อก็คือขีดค่าขีดค่า
โอเค ถึงน้องเบคขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ว่าฤดูไหนๆ ขอให้ค้นพบความสุขได้ทุกๆวัน
โอ้ย
อ๋อ
พี่ฟรีน
แสนดีจังเลยอ่ะโอ้ย
โอ้ ย
คุณแม่ไมโครเวฟ
และพี่ฟรีนค่ะ
พี่สาวไมโครเวฟ
พี่ฟีนเขาเขียนว่า
น้ำตาจะไหลเลยพี่ฟรีน
To พี่ฟีนน้องเบค wish you are happy every day take care of yourself it is cold don't forget to wearing lots of jump jumper jumper
ใช่เสื้อหนาวเสื้อ หนาว
don't get sick take care until we meet again เล็
อื
อื
กๆ
อื
ม
ม
ม
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือตอนนี้
มาตอนนี้แหละ
Yeah
ตอนนี้แหละเห็นแล้วอุ้ยมี
เออ นั่น time machine กลับมาแล้วเมื่อกี้ที่เราอ่านมีคนบอกว่าแบบ
อ่า
ใครซื้อกีตาร์ให้ใครนะ
อ๋อ
อ่
เออ
เฮ้ย
า
เบคเลือกจากอะไร
<laughs>
เขาอยากรู้ว่าเบคเลือกจากอะไร
เคยมีแบบเมื่อสองพันสองพันยี่สิบเอ็ด เคยแบบจำได้ว่า YouTube History พี่ฟีนอะมีดูเอ่อกีตาร์ YouTube อะวิดีโออะเหมือนฝึกซ้อมอะ จำได้ปะ
ฉันเนี่ยนะ
มันทำไมมันทำไมถึงไปดู
ใช่
เด็กอะ
history ของเขาได้อ่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
อืม
จริงเหรอ
จำไม่ได้หรอ
อุ้ย
คือตกใจมาก
เฮ้ย
จำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่แค่เธอนะที่ใส่ใจเขาเขาใส่ใจ
จำไม่ได้หรอเธอเธอช่วงนั้นเธอซ้อมอยากซ้อมกีตาร์ด้วย
เหมือนกันนะอืม
แล้วเธอก็เปิดดู history ใน YouTube อะ
อืม
เออใช่
หรอ
ใช่ ก็เลยโอเคซื้อให้
อื
อืม
อ่า
แล้วตอนนี้เล่นเป็นยังคะ
ม <laughs> เงียบเลย
มากลับมาเล่นละครที่เราถนัด
อ๋ออ๋อเอา
โอเคค่ะ
ฉากที่สี่ค่ะฉากที่ไม่สบายน้องจะขอให้จุดๆน้อง
อืม
อือหือ
เบกกี้เนี่ยเห็นว่าพี่ฟรีนเหมือนจะตัวร้อนๆไม่ค่อยสบายนะคะเบกกี้ก็เลยจะอาสาดูแลพี่ฟรีนพร้อมกับพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่ฟรีนรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ยิ้มได้
ค่ะ ไหนดูตัวร้อนไหม
หัวจะปวด
ตัวร้อนไหมนะตัวร้อนไหมเออตัวร้อนอยู่นะ
เอาร้อนจริงสรุป
เออ เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่เรื่องจริง
ตัวร้อนอยู่นะ กินยาไหม
กินแล้วเมื่อเช้า
อ๋อโอเค
หมายถึงเรื่องจริงอ่ะ
อ๋ออันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อได้เดี๋ยวกลับไปนอน
มาพักผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ชามะลิให้กิน
อ่า
ให้ดื่มไม่ใช่กิน
ขอบคุณค่ะเอาอีกคิวมากเลยตอนนี้
จะได้หายไวๆอยากกินอะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อให้
อยากกินอยากกิน อยากอยากกินหม่าล่า
โอ้ย
โอ้ยคนป่วยเหรอคะเนี่ย
เธอไม่สบายอยู่นะเธอมันจะเหนียวคอนะ
มันไม่ดีนะกินข้าวต้มที่เธอชอบ
อาบอกเลยว่าถ้ากินข้าวต้มจะได้อะไร
หายไวๆ ถ้ากินข้าวต้ม
ไม่กิน
ถ้าเขายอมกินเราจะให้อะไร
อยากได้อะไร
แต่ในปิ่นภักดิ์กินบ่อยมากเลยนะข้าวต้ม
เป็นศูนย์มา ละครสั้นฉากที่ห้า Art Toy
อ่ะโอ้ยอยากกิน
Art Toy ที่หญิงปิ่นโปรดปราน
โอ้ยตาย
ตอนนี้เราจะให้คุณหญิงปิ่นมารีวิว Art Toys Collection ท่านหญิงอลิน
อ่า โอเคได้ได้ได้
เยอะมา Art Toy
อ๋ออาทอยคุณหญิงอนิน
อะไรนะ
เป็นเป็นเป็นกล่องสุ่มของไอ
เออว่า Art Toy ตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อ๋อใช่ ก็แกะไอ ใช่
มีปุ่มเปิดปิดตรงไหนอยากให้เขาทำอะไรสั่งได้เลยเริ่ม
อ่าโอเคอันดับแรกเราต้องเคาะก่อน
เออ
ก็อยากได้อยากได้อยากได้ดูก่อนอยากได้ก่อนสมมติมีสิบสองตัวอยาก
อยากได้ตัวไหน
เออ
ได้ อยากได้ตัวมัดผมมัด
ตลกอ่ะ
เอออ่ะ
ผม
กดตู้ไงกดตู้อ๋อกด
ใช่อยากได้ตัวมัดผม
แบบชี้ไงอยากได้ตัวไหนในกล่อง
ไอ้ใส่ใส่ใช่เลยที่ใส่เสื้อสีดำอยากได้เลยอยากได้ตัวนี้เลย
โอ้ยที่เขียนอยู่ข้างกล่องเลยอีกนี่สีดำ
ใช่แต่ว่า
Secret Secret
มัดผมนู่นหรือเปล่า
ไม่ได้เนาะไม่ได้แกะแกะ ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
เดี๋ยว detail จัง
เดี๋ยวมันจะไม่
ประสบการณ์โชคโชนมาก
โอ้ยตาย
ตรงนี้เปลี่ยนตาได้ทุกคนเปลี่ยนตาได้
พูดโหดไม่เปลี่ยนตาได้
เปลี่ยนตาได้
หมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นตาสีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เปลี่ยนสี วันนี้พูดไม่ได้ด้วยนะ
เปลี่ยนตาได้เอาเปลี่ยนตาได้ก่อนใช่เราเราเราดึงดึงเหมือนตุ๊กตาบายไงใช่ไหมดึงดึงหลังหูเราเปลี่ยนตาได้นะ
อืม เออ
โอ้ย
แล้ว
เบก
เปลี่ยนยังเนี่ย
แล้วเปิด
ขำมาก
โอ้ยสงสารเบกอ่ะ
โอ้
อันนี้ขำจริง
เอ็นดูอ่ะ
เออไหนร้องเพลงอะไรดี
เขาร้องเพลงหยาดเพชรได้
โอ้
ยาก
เดี๋ยว
อยากมาก
อีแกงอีแกง
เก่งมาก
เออสุดอะ
นะตอนที่เขาใส่โน้ตสูงๆ
ได้พีเอลใหญ่อะ
แต่รีวิวเหมือนมาก จริง
ชอบมาก
ดูรู้เลยว่าแกะบ่อย
ใช่วินชอบมาก
ภาพชัด
โอ้ย
ชอบแกะ
อ่ะโอเค
เออ
ละครทุกฉากได้จบลงแล้ว
โอ้ยขำอ่ะ
ชอบวันนี้
โอ้ย
โอ้ย
เย้
เจอเราขำอ่ะ
คลิปนี้ขำมากเลย
เออน้องเบคโดนแกล้งแหละ
โอ้ยน้ำตาไหลแล้วอะน้ำตาเล็ดแล้วอะ
เออ ขำอะไรขนาดนี้วะ
เออสนุกนะทุกคนไปดูนะคลิปเนี้ยเออ
จริงเราต้องไปดูแบบเต็มๆแล้วแหละ
เออคลิปเต็มน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าไหมคะทุกคน
อืมใช่ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย
คิดว่าเนาะ ของรายการ อี เอฟ เอ็ม Idol Idol Live นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปติดตามกันนะคะ อี เอฟ เอ็ม Fandom Live นะคะอย่าลืมไปดูกันนะคะ
ค่ะของ A-Time นะคะ
ใช่ค่ะ ก็พอหอมปากหอมคอวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
หิวใจมากเลยวันนี้ ก็ฝากคลิปของช่อง Inder ไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามครบ
ค่ะ
หนึ่งพัน ใน TikTok หรือว่า YouTube เดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษมาให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ Inder ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ